ให้กินซุมื้อหลายหังปวกก็สิหมดแล้ว <laughs> สิได้ไปหาใหม่อีกได้บัดนี้เนี่ย <laughs> มันน่ะเบิ่งเพิ่น กินดีคัก จั่งสิเคี่ยเฮ็ดหยังนะก็บ่กินโลด นั่น โอ้สมชื่อว่าเป็นแม่ไก่เนาะ ต้องเคี่ยก่อนค่อยกิน <laughs> มันสิเห็นวางอยู่ปานใดก็ต้องเคี่ยก่อนหมดแล้วบ่ หมดแล้วติ อืม ดินแข็ง มื้อเช้าเอาข้าวให้หลายแล้วล่ะ